บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาพบกันต่อนะฮะกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตเรียนรู้อัลกุรอานเพื่อมาเป็นทางนำชีวิตของเราและเพื่อให้ชีวิตของเรานั้นได้เดินไปบนบนเส้นทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการพี่น้องฮะเราเป็น บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเราก็ อยู่มาหรือว่าใช้ชีวิตด้วยกับตามที่พระองค์ได้ต้องการอย่าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการเพราะอะไรฮะเพราะว่าเราเราประสงค์ที่อยากจะ อยากจะไป ไปสู่สวงสวรรค์ที่อัลลอฮฺตะอาลาเตรียมมาให้กับเราเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้เตรียมเตรียมสวงสวรรค์ไว้ให้กับเรา แล้วพระองค์ก็ได้วางเส้นทางไว้ให้กับเราเส้นทางที่จะไปสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงเป็นเส้นทางที่พระองค์ได้มีความมีความต้องการเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเดินตามเส้นทางที่เราต้องการเนี่ยคือแน่นอนเราก็ไปตามไปตามฮาวาไปตามนับสูของเรา แล้วก็เส้นทางที่ เราเราได้เดินอยู่นั้นมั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 นเต็มไปด้วยขวากหนามดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะห์ที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เนี่ย ในเรื่องราวของอิบลิสที่ได้พยายามที่ทำการล่อลวง ล่อลวงนบีอาดัมและมันก็ได้สามารถทำให้นบีอาดัมนั้นได้ทำสิ่งที่ฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะแต่ในวันนี้เรามาพูดคุยกันว่าหลังจากที่มนุษย์เนี่ยเวลาที่ได้มีการมีการทำการฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสิ่งที่เราพึงจะปฏิบัติเนี่ยเราพึงจะพึงจะปฏิบัติอย่างไรและสำหรับเส้นทางคนที่ไม่รู้จักการตอบัตตัวไม่รู้จักการกลับตัวกลับใจไปสู่เส้นทางที่ที่ถูกต้องเส้นทางที่ตรงเนี่ย บั้นปลายเขาจะเป็นอย่างไรและก็แนวทางของเขาเนี่ยก็คือแนวทางของของอิบลิสที่อิบลิสได้มีความต้องการต้องการในการที่จะจะอะไรฮะต้องการในการที่จะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประวิงเวลาของเขาประวิงเวลาให้กับเขาไปจนกระทั่งวันแห่งการวันแห่งการฟื้นคืนชีพเท่านั้นไม่ได้ต้องการทำการตอบัตตัวแต่วันนี้เรามาดูว่าหลังจากที่เราได้พูดคุยกันไปในอายะก่อนหน้านี้เนี่ยว่า อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างนบีอาดัม แล้วก็ได้สร้างฮาวะมานะสร้างพระนางฮาวามาเพื่อให้ให้มาอยู่กับอยู่กับอาดัมหลังจากที่นบีอาดัมได้มีการ อยู่อยู่คนเดียวแล้วก็มีความเหงามีความอะไรอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้ให้สร้างนบีสร้างพระนางฮาวะมา คู่กับนบีอาดัมสร้างมาจากซี่โครงทางด้าน ทางด้านซี่โครงของนบีอาดัมแล้วก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับเราว่าผู้หญิงที่ถูกสร้างมาจากซี่โครงนั้นเนี่ย ก็เป็นผู้หญิงที่มีความมีความโค้งงอหมายความว่าการใช้ชีวิตคู่ เราต้องเข้าใจถึงธรรมชาติของผู้หญิงว่ายังไงนางก็จะใช้ชีวิตคู่ไปอย่างอย่างที่โค้งงอการที่นางจะตรงตามที่เราต้องการเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้เพราะอัลเลาะห์ตะอาลาได้สร้างธรรมชาติของนางแบบนั้นในเมื่อเรารู้ธรรมชาติของผู้หญิงแล้วเนี่ยการใช้ชีวิตคู่เนี่ยเราก็จะสามารถเดินตามเส้นทางไปได้ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการแต่ถ้าหากว่าเราต้องการให้เธอเดินตามเส้นตรงตามที่เราต้องการอย่างเดียวเลยเนี่ยเวลาที่เธอเดินเดินไม่ตรงตามที่เราต้องการเราก็ต้องการจะดัดให้เธอมาตรงหมายความว่าไงฮะหมายความหมายความที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราเอาไว้เนี่ยว่า ถ้าหากว่าเราพยายามที่จะไปไปไปทำให้ซี่โครงที่มันที่มันโค้งงออันนั้นเนี่ยให้มันตรงขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่าเรากำลังจะหักซี่โครงอันนั้น และในบางรายงานท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าวะกัสรุฮาเอ่อวะกัสรุฮาตะลากุฮา และการหักซี่โครงอันนั้นเนี่ยก็คือการคือการหย่า นะหมายความว่าถ้าหากว่าเราต้องการให้ผู้หญิงตรงตามที่เราต้องการ เรากำลังจะบอกว่าเรากำลังพยายามเดินไปตามเส้นทางที่อะไรฮะที่ต้องการที่จะให้ไปไปสู่ไปสู่ความแตกแยก แต่ท่านนบียังบอกกับเราอีกนะว่าว่าอินิสตัมตะตะบิฮาอิสตัมตะตะบิฮาฮะกะซาแล้วถ้าหากว่าเราจะมีความสุขกับนางเนี่ยเราก็จะมีความสุขกับนางแบบนั้นแหละหมายความว่าไงหมายความว่าเราจะมีความสุขกับผู้หญิงคนนี้เนี่ย แบบนั้นคือแบบที่เรากำลังมีความสุขที่เรามีความสุขกับนางบางครั้งนางก็ตรงตามที่เราต้องการบางครั้งนางก็มีการอะไรครับมีการโค้งงอบ้างมีการงอนบ้างมีการ ทำในสิ่งที่เราไม่ได้เราไม่ได้ต้องการให้ทำบ้าง นั่นคือนั่นคือธรรมชาติของของผู้หญิงแล้วในอายะนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ในหะดีษบทนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้ผู้หญิงทำตามที่เธอต้องการ ทำตามสิ่งที่อะไรฮะเธออยากจะทำอะไรก็ทำเพราะว่าเธอโค้งงออยู่แล้วไม่ใช่อันนี้คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกกับผู้ชาย หมายความว่าบอกกับผู้ชายว่าผู้หญิงจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราใช้ชีวิตกับนางแบบนี้แต่ในในมุมของสตรีอัลเลาะห์ตะอาลาก็มีคำสั่งมาหมายความว่าไงหมายความเวลาที่เรารู้ว่าสตรีทำผิดเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเราพยายามที่จะจะจะดัดให้มัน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 ตรง ตรงอย่างเดียวแต่ในมุมของสตรีที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะบอกว่าให้นางได้มีการตออะห์มีการเชื่อฟังเชื่อฟังสามีของนางเพราะฉะนั้นในในในสิ่งที่นางควรจะทำก็คืออะไรคือการทำตามที่สามีของนางต้องการ ในสิ่งที่ยืนอยู่บนแนวทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เราอยู่ใน อายะที่ยี่สิบสองนะพี่น้องหลังจากที่เราได้พูดคุยกันไปในเรื่องของนบีอาดัมได้ใช้ชีวิตในในสวงสวรรค์แล้วก็ชัยฏอนได้ล่อลวงอิบลิสนะ ล่อลวงให้นบีอาดัมไปไปกินผลไม้ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเอาไว้ และทำให้ทำให้เอาร้อเนี่ยได้ ได้ได้เปิดออกมานะก็คือทำให้เอาร้อทางด้านทางด้านซอฮิรเอาร้อทางด้านทางด้านนอกก็คือเสื้อผ้าในในเรื่องราวของนบีอาดัมแล้วก็อิบลิสเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้พูดถึงเอาร้ออยู่สองอย่างคือหนึ่งเอาร้อสิ่งที่ปกปิดเนี่ยนะก็คือเอาร้อทางด้านภายนอกก็คือเสื้อผ้าเสื้อผ้าที่ที่ได้ใช้อยู่แล้วก็อีกเอาร้อหนึ่งก็คือเอาร้ออะไรฮะการตักวาการมีความยำเกรง ดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในอายะนี้ว่า ฟะดัลลาฮุมาบิกุรูร ฟะลัมมาซากัชชะญะเราะห์บะดัตละฮุมาซาอาตุฮุมาวะฏฟิกายัคซิฟานิอะลัยฮิมามิวะรกิลญันนะฮ์ วะนาดาฮุมาร็อบบุฮุมาอะลัมอันฮะกุมาอันติลกุมัชชะญะเราะห์วะอะกุลละกุมาอินนัชชัยฏอนะละกุมาอะดูวุมมุบีน ฟะดัลลาฮุมาบิกุรูรและ ชัยฏอนอิบลิสอิบลิสได้ทำการล่อลวงล่อลวงนบีอาดัมนะล่อลวงนบีอาดัมด้วยกับการใช้ใช้อะไรฮะใช้ใช้เล่ห์กลใช้เล่ห์เหลี่ยมในการล่อลวงนบีอาดัมให้ลงจากระดับของนบีอาดัมที่เคยเป็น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 ผู้ที่สูงส่งให้ลงจากระดับลงมา จากการที่นบีอาดัมได้ทำตามตามตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้บอกไว้ได้วางเอาไว้กลับกลายมาเป็นคนที่อะไรฮะทำในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ได้ห้ามโดยที่โดนอิบลิสล่อลวงอิบลิสมันล่อลวงแล้วมันก็วาดภาพให้เห็นวาดภาพให้เห็นว่าสิ่งนี้เนี่ยสิ่งที่มันล่อลวงมาเนี่ยมันน่าจะดูดีเพราะอะไรฮะเพราะว่าที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ห้ามเจ้าไม่ให้กินผลไม้ของต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเพราะอะไรอิลลาอันตะกูนามะลาไกเนี่ยเอาตะกูนามินันคอลิดีน เพราะว่ากลัวว่าเจ้าเนี่ยจะเป็นพอเรากินไปแล้วเนี่ยจะไปเป็นมาลาอิกะฮ์ หรือว่าจะไปเป็นคนที่มีชีวิตอย่างอมตะนะมีชีวิตอย่างไม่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 มีไม่มีที่สิ้นสุด เพราะนั้นชัยฏอนก็เลยฟะดัลลาฮุมาบิกุรูรชัยฏอนก็เลยใช้เล่ห์เหลี่ยมในการในการดึงนบีอาดัมลงมาจาก ลงมาเลยฮะลงมาจากระดับที่ที่สูงส่งฟะลัมมาซากัชชะญะเราะห์ ดังนั้นเมื่อทั้งอาดัมและฮาวะได้กินได้กินต้นไม้ นะได้กินผลไม้ที่ต้นไม้ซากัชชะญะเราะห์คือกินต้นไม้กินผลไม้ที่ต้นไม้ต้นนั้นเนี่ย บาดัตละฮุมาซาอาตุฮุมาวะตฟิกายักซิฟานิอะลัยฮิมามิวะรกินญันนะห์ก็เลยทำให้เอาเราะห์ของ นะเอาเราะห์ของ ทั้งอาดัมและฮาวะเนี่ยมันเปิด นะเอาเราะห์ได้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 เปิดออกมานะแล้วก็ทั้งสองก็ได้ไปเอาอะไรฮะพยายามไปเอาใบไม้จากต้นไม้ที่สวงสวรรค์เนี่ยเอามาปกปิดนะเอามาปกปิดเอาเราะห์ของของทั้งสอง วานาดาฮุมาร็อบบุฮุมาอะลัมอันฮะกุมาอันติลกุมัชชะญะเราะห์ และอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้เรียกนะทำการเรียกเรียกทั้งนบีอาดัม แล้วก็ฮาวะนะในในในตอนที่อาดัมและฮาวะเนี่ยได้ทำสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามและพระองค์ก็ได้ทำการเตือนนะทำการขู่สำทับไปกับกับอาดัมว่าอาลัมอันฮะกุมา อันติลกุมัชชะญะเราะห์วะอะกุลละกุมาอินนัชชัยฏอนะละกุมาอะดูมุบีนฉันได้ฉันได้ห้ามพวกเจ้าทั้งสอง จากต้นไม้ต้นนี้แล้วไม่ใช่เหรอ คือฉันได้ห้ามอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกฉันได้ห้ามเจ้าทั้งสองเนี่ยจากการกินผลไม้จากต้นไม้ต้นนี้แล้วไม่ใช่เหรอวะอะกุลละกุมาอินนัชชัยฏอนะละกุมาอะดูมุบีนแล้วฉันได้บอกกับเจ้าทั้งสองแล้วไม่ใช่เหรอว่าแท้จริงชัยฏอนนั้นเนี่ย มันเป็นศัตรูอย่างอย่างชัดเจน กับพวกเจ้าคือฉันได้บอกกับพวกเจ้าแล้วไม่ใช่เหรอว่าชัยฏอนนั้นเนี่ยเป็นเป็นศัตรูอย่าง อย่างชัดเจนของของเจ้าทั้งสอง เพราะฉะนั้นในการในการฝ่าฝืนตรงนี้เนี่ยที่อัลเลาะห์ที่นบีอาดัมได้ หลงจากอะไรฮะการล่อหลงชัยฏอน แล้วก็อัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้มีคำเตือนมาพอเวลาอัลเลาะห์ตะอาลาได้มีมีคำเตือนมาแล้วก็บอกนบีอาดัมมาว่าให้รู้ว่า ชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูอย่างชัดแจ้งเพราะฉะนั้นพี่น้องอ่ะในอายะนี้อัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้บอกอินนัชชัยฏอนะละกุมอะดูมุบีนแท้จริงชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูอย่างชัดแจ้งกับกับเจ้าทั้งสองแล้วในอีกอายะหนึ่งที่อัลเลาะห์ได้บอกอินนัชชัยฏอนะละกุมอะดูวุนฟัตตะคิดูฮุอะดูวะแท้จริงชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูกับพวกเจ้า ดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายก็จงยึดมันเอาเอามันเป็นศัตรูหมายความว่าให้เรารู้ว่ามันคือศัตรูอย่างชัดเจนของเราเวลาที่เรารู้ว่าใครเป็นศัตรูของเราเนี่ยเราก็ได้มีการวางแผนระวังอย่างน้อยๆเนี่ยเราจะไม่เข้าใกล้มัน เพราะนั้นศัตรูของเราเนี่ยมีทั้งศัตรูที่เป็นเป็นมนุษย์แล้วก็ศัตรูที่เป็นยินก็คือบรรดา บรรดาชัยฏอนที่เป็นยินพอเวลาที่นบีอาดัมได้รู้ว่าตัวเองได้ทำทำสิ่งที่ที่เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ผิดไปแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้มีคำเตือนมาว่าพระองค์เคยห้ามแล้วไม่ใช่เหรอนบีอาดัมก็บอกว่ากอลาร็อบบานาซอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนนบีอาดัมก็บอกว่า ทั้งนบีอาดัมและก็ฮาวาก็ได้บอกว่าร็อบบานา ซอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนโอ้ผู้อภิบาลของเรา แท้จริงเราได้เรานั้นได้ได้อาธรรมกับตัวของเราเอง หมายความว่าสิ่งที่เราทำผิดไปเนี่ยคือเราได้ทำผิดกับกับตัวของเราเอง เป็นการอาธรรมตัวของเราเองวะอิลลัมตัฆฟิรลานาและถ้าหากว่าพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาไม่ไม่ทรงอภัยให้กับเราวะตัรฮัมนาแล้วก็ไม่ทรงเมตตาเราละนะกูนันนะมินัลคอซิรีนเราก็จะกลายเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่มีความขาดทุน นะ สิ่งที่ ท่านนบีอาดัมได้ได้ทำผิดไปแล้วก็ขอดุอาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ และอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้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 แล้วมีคำเตือนมาถึงมาถึงอาดัมนบีอาดัมบอกว่า อะไรฮะ ร็อบบานาอันนี้คือดุอานะพี่น้องดุอาเวลาที่เราได้ทำอะไรผิดพลาดไป นะให้เราขอดุอาต้นนี้คือดุอาที่นบีอาดัมได้ได้ได้ขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาร็อบบานาซอลัมนาอันฟุสนาโอ้ผู้บานของเราแท้จริงเราได้เราได้อาธรรมตัวของตัวของเราเองว่าอิลลัมตักฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนถ้าพระองค์ไม่ไม่ทรงอภัยให้เราแล้วก็ไม่ทรงเมตตาเราหมายความว่าการอภัยแล้วก็มีการเมตตาต่อท้ายมาพี่น้องการการเอ่อบางครั้งการอภัยเนี่ยถ้าอภัยแล้วไม่ได้มีความเมตตาก็คืออภัยอย่างเดียวแล้วก็แล้วก็ปล่อยลอยแพ นะอภัยแล้วปล่อยลอยแพแต่อภัยแล้วก็มีความเมตตาตามมาด้วยหมายความว่าอภัยให้แล้วก็ดูแลต่อเมตตาต่อสงสารต่อ วะตัรฮัมนาละนะกูนันนะมินัลคอซิรีนเราก็จะกลายเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ ผู้ที่ ขาดทุนนะเป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ทำการขาดทุนในการในการดำเนินชีวิตของเขา และอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้บอกว่ากอละฮบิตูบะอดุกุมลิบะอดินอาดู พระองค์ได้บอกว่าอิฮบิตูพวกเจ้าทั้งหลายจงจงลงไป บะอดุกุมลิบะอดินอาดูก็คือจงลงจากสวงสวรรค์ไปโดยที่ให้พวกเจ้าเนี่ยไปเป็นศัตรูซึ่งกันและกันทั้งนบีอาดัมแล้วก็ อิบลิสชัยฏอน นะเอ๊ะกอละฮบิตูบะอดุกุมลิบะอดินอาดู วะละกุมฟิลอัรฎิมุสตะกัรรุวะมะตาอุนอิลาฮีนและสำหรับพวกเจ้านั้นบนหน้าพื้นดินเนี่ย นะมุสตะกัรรุน เป็นที่ที่พำนักวะมะตาอุนอิลาฮีนและเป็นเป็นมะตาเป็นปัจจัยยังชีพไปจนถึงอิลาฮีนก็คือไปจนถึงระยะเวลาหนึ่ง หมายความว่าไงครับหมายความว่าอัลเลาะห์ตะอาลาให้ทั้งนบีอาดัมแล้วก็อิบลิสเนี่ยได้ลงมาลงมาอยู่บนหน้าพื้นดินเนี่ย ลงจากสวงสวรรค์มาแล้วอยู่บนหน้าพื้นดินเนี่ย เพื่อมาเป็นที่พำนักแล้วก็มาตาอันอิลาฮีนและเป็นเป็นอะไรฮะมีปัจจัยยังชีพในการใช้ชีวิตอยู่ไปถึงระยะเวลาหนึ่งหมายความว่ามีอาญัล มีการมีการวางกฎเกณฑ์มีการวางระยะเวลาเอาไว้ให้และอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้วางระยะเวลาเอาไว้ให้ในการดำเนินชีวิตของ ของมนุษย์มีวันมีมีมีวันกิยามะห์ซึ่ง ที่บรรดาอุลามะได้บอกว่ามีทั้งกิยามะห์เล็กและแล้วก็กิยามะห์ใหญ่ กิยามะห์ใหญ่ก็คือวันกิยามะห์ที่เราจะทำการฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์นั้นส่วนกิยามะห์เล็กก็คือมันมาตะกอดกอมัดกิยามะตุใครก็ตามที่ได้เสียชีวิตแล้วเนี่ยกิยามะห์ของเขาจะเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นในในการในการในการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวะละกุมฟิลอัรวะละกุมฟิลอัรฎิมุสตะกัรรุวะมะตาอุนอิลาฮีนสำหรับพวกเจ้าเนี่ยบนหน้าพื้นดินเนี่ยจะเป็นที่พำนัก แล้วก็จะมีอะไรฮะจะมีปัจจัยยังชีพไปจนถึงระยะเวลาหนึ่งก็คือจะมีอาญันของพวกเจ้า ใครที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยก็คือรับการถูกสอบสวนในในหลุมฝังศพแล้วก็รอการสอบสวนใหญ่ในวันกิยามะห์ที่ได้มีการให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาถูกสอบสวนทั้งหมดเลยทั้งมนุษย์และก็ยิน กอลาฟีฮาตะฮยานะวะฟีฮาตะมูตูนะวะมินฮาตุครจูน อัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกต่อไปว่า ฟีฮาตะฮยา ใน ในโลกในพื้นดินเนี่ยนะบนโลกนี้เนี่ยบนพื้นดินเนี่ยตะฮยา พวกเจ้าทั้งหลายจะ มีชีวิตกัน วะฟีฮาตะมูตูนแล้วก็ในพื้นดินเนี่ยแหละพวกเจ้าทั้งหลายจะเสียชีวิตกันวะมินฮาตุครจูนแล้วพวกเจ้าทั้งหลายก็จะได้ออกมาจากออกมาจากพื้นดินนี้แหละก็คือการการฟื้นคืนชีพอันนี้เป็นการเป็นการบอกให้ทั้งให้ทั้งนบีอาดัมและก็อิบลิสเนี่ยได้รู้ว่า บนโลกดุนยาเนี่ยไม่ใช่โลกแห่งการถาวร บนโลกดุนยาไม่ใช่โลกที่เขาจะจะลงมาแล้วก็อยู่ได้อย่างถาวรเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องอิบลิสได้ได้พยายามที่จะล่อลวงทั้งพวกเราแล้วก็ทั้งคนก่อนหน้านี้แล้วก็คนรุ่นก่อนจนทั้งวันกิยามะห์พยายามวางแผนในการล่อลวงหน้าที่ของเราก็คือในการที่เรารู้จักศัตรูของเราแล้วเราก็ระวังระวังจากศัตรูตัวนี้เนี่ยอย่าให้มันมาล่อลวงให้เราออกจากแนวทางที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาในวันนั้นเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้วางเส้นทางให้กับนบีอาดัมแล้วก็บอกเอาไว้ว่าอิบลิสคือศัตรูของเจ้านะ แล้วอิบลิสมันก็ล่อลวงนบีอาดัมในวันนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกวางเส้นทางมาให้กับเราแล้วก็บอกกับเราว่าอินนัชชัยฏอนะละกุมอะดูวุนฟัตตะคิดูฮุอะดูวาแท้จริงชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูกับพวกเจ้าเจ้าจงยึดเป็นศัตรูเพราะนั้นในวันนี้เราก็จึงต้อง ต้องอะไรฮะต้องระวังเส้นทางที่ชัยฏอนเนี่ยมันจะมันจะล่อลวงเราเพราะฉะนั้นท่านนบีจึงบอกกับเราในเส้นทางในการระวังชัยฏอนในการที่พยายามเดินตามเส้นทางที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาและใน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 การที่มีเกราะป้องกันที่ชัยฏอนจะมาล่อลวงเราได้ พระองค์ได้กล่าวต่อไปว่ายาบะนีอาดัมกอดอันซัลนาอะลัยกุมลิบาซัยยูวารีซออาติกุมวะรีชาวะลิบาสุตตักวาซาลิกะค็อยร โอ้ลูกหลานของอาดัมหมายความโอ้มนุษย์ทั้งหลายอัลเลาะห์ตะอาลาได้ขิตอบได้บอกกับมนุษย์ โอ้มนุษย์ทั้งหลายแท้จริงเราได้เราได้ประทานลงมาให้กับเจ้าเราประทาน ลิบาสเสื้อผ้าในการสวมใส่ให้กับพวกเจ้าเนี่ยเพื่อมาปกปิดเอาเราะห์ของพวกเจ้า วะลิบาสุตตักวาซาลิกะค็อยร แล้วก็มีลิบาสแล้วก็มีเสื้อผ้าแห่งตักวาแห่งการยำเกรง ซาลิกะค็อยรสิ่งนี้เนี่ยถือเป็นสิ่งที่ดีกว่าซาลิกะมินอายาติลลาฮิละอัลละฮุมยัซซักกะรูน ดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในหนึ่งในสัญญาณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่หวังว่าพวกเขาทั้งหลายแหละละอัลละฮุมยัซซักกะรูนหวังว่าเขาทั้งหลายเนี่ยจะทำการทำการคิดใคร่ครวญกัน เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายอัลลอฮฺตะอาลาได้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 บอกกับเราถึง อาภรณ์อยู่สองอย่าง คือหนึ่งอาภรณ์ภายนอก สองอาภรณ์ภายในอาภรณ์ภายนอกก็คือเสื้อผ้าที่เราสวมใส่กันภายนอกเนี่ยนะว่าเป็นเสื้อผ้าที่ปกปิดเอาเราะห์ของเราและพระองค์ก็วางกฎเกณฑ์ในการที่เราต้องปกปิดเอาเราะห์ของเราว่าเอาเราะห์ของผู้ชายมีแค่ไหน และเอาเราะห์ของผู้หญิงมีอยู่แค่ไหนใครที่ไม่ได้ปกปิดเอาเราะห์ตามที่กฎเกณฑ์ศาสนาต้องการเนี่ยก็แสดงว่าอะไรฮะเขาหลงไปกับการยั่วยวนการล่อลวงของชัยฏอน และเอาเราะห์ที่อยู่ภายใน ก็คืออัตตักวา การมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้บอกว่าซาลิกะค็อยร สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกว่า อะไรคือสิ่งที่ดีกว่าฮะก็คือการที่เราจะมีเสื้อผ้าอาภรณ์สวมใส่ที่เป็นอาภรณ์แห่งความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยถือเป็นเป็นสิ่งที่ดีกว่าและแล้วก็สำคัญกว่าอาภรณ์ที่อยู่ภายนอกหมายความว่าการที่เราใจใส่กับเสื้อผ้าภายนอกอย่างไรเนี่ยภายในเนี่ยมันจะต้อง มันต้อง ต้องดีกว่าต้องอย่าให้อย่าให้เอาเราะห์ของเราที่อยู่ภายในเนี่ยมันเปิดออกมาหมายความว่าเราต้องมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมออย่าให้มันเปิดออกมาด้วยการฝ่าฝืนอัลเลาะห์ตะอาลา อย่าให้มันเปิดออกมาด้วยการที่เรามีความมีความคิดในการที่จะทำสิ่งที่สิ่งที่ฝ่าฝืนพระองค์ทำในสิ่งที่ออกนอกจากแนวทางที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาหรือให้เราละทิ้งในสิ่งที่พระองค์ได้วางเป็นวางเป็นวาญิบของเราเป็นวาญิบในการปฏิบัติของเราพี่น้องเราอยู่บนโลกดุนยาเนี่ยอยู่มาเพื่อเพื่อที่เราจะได้ได้ได้เดินต่อไป ได้เดินข้ามไปสู่โลกหน้าเดินข้ามไปสู่โลกอาคิเราะห์เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเรามัวแต่เอาใจใส่กับการดำเนินชีวิตบนโลกดุนยาอย่างมากเนี่ยแล้วเราก็เราก็หลงลืมหลงลืมในการในการดำเนินชีวิตของเราในในโลกอาคิเราะห์มันจะทำให้อะไรฮะมันทำให้มันทำให้เราเราขาดทุนทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ แต่ถ้าเราเอาใจใส่กับโลกหน้า เอาใจใส่กับโลกอาคิเราะห์แล้วเราก็ดำเนินชีวิตบนโลกดุนยาตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาต้องการ เราจะได้ทั้งโลกดุนยาแล้วก็ได้ได้ทั้งโลกอาคิเราะห์เพราะนั้นนี่คือนี่คือหนึ่งในหนึ่งในคำเตือนที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตือนมาแล้วพระองค์ก็ได้บอกว่าดาลิกะมินอายาติลละห์ ดังกล่าวนี้แหละเป็น เป็นหนึ่งในสัญญาณของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอายะห์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีอายะห์ทั้งเป็นอายะห์ที่อายะห์ เกานียะห์และก็อายะห์ชะรอียะห์ คือเป็นสัญญาณที่พระองค์ได้ได้บ่งบอกให้เราได้รู้ถึงสัญญาณแห่งแห่งการสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามองสิ่งถูกสร้างของอัลเลาะห์ตะอาลาแล้วก็มองการสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นหนึ่งในสัญญาณที่ทำให้เราได้เพิ่มความยำเกรงเพิ่มการการการเกรงกลัวอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมีอายะห์แห่งอะไรฮะชะรอียะห์ ก็คืออายะห์ที่พระองค์ได้วางเป็นบทบัญญัติให้กับเราในการดำเนินชีวิตของเรา เพราะนั้นอย่าให้อย่าให้เอาเราะห์ของเราเนี่ยมันเปิดมาด้วยการที่เราได้ฝ่าฝืนพระองค์ ด้วยการที่เราได้ทำในสิ่งที่พระองค์ได้ได้ได้ห้ามเอาไว้เพราะนั้นพี่น้องเราเรารู้อยู่แล้วว่าชัยฏอนศัตรูของเรา แล้วเราก็รู้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้วางกฎเกณฑ์มาให้กับเรา แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าหากว่าเราฝ่าฝืนอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยเราก็จะต้อง โดนโดนลงโทษในในในวันกิยามะห์อัลเลาะห์ตะอาลาได้เตือนเราต่อในอายะห์ต่อมาอายะห์ที่ยี่สิบเจ็ดต่อมาว่ายาบะนีอาดัม โอ้ลูกหลานของอาดัมคือในเมื่ออายะห์ข้างต้นเนี่ยพระองค์ได้กล่าวถึงการการที่อิบลิสล่อลวงอาดัม แล้วอาดัมถูกอิบลิสล่อลวงจนกระทั่งว่าเขาลงมาอยู่บนบนโลกดุนยาด้วยความประสงค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นเวลาอัลเลาะห์ตะอาลาได้เตือนมนุษย์เนี่ยพระองค์จะใช้คำว่ายาบะนีอาดัมโอ้ลูกหลานของอาดัมเพื่อเป็นการเตือนเตือนให้รู้ว่าอาดัมเนี่ยเคยโดนอิบลิสล่อลวงมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นโอ้ลูกหลานของอาดัมอย่าให้มีประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอย่าให้ชัยฏอนมาล่อลวงเราพระองค์จึงบอกว่ายาบะนีอาดัม ลายัฟตินันนะกุมุชชัยฏอนุกะมาอัครจะอับวัยกุมมินัลญันนะห์ อย่าให้ชัยฏอนอย่าให้อิบลิสเนี่ย มามาทำการนะฮะมาทำการล่อลวงเจ้ามาเอาความชั่วเนี่ยให้ให้ให้เจ้ามองว่ามันเป็นสิ่งที่ดี นะคืออย่าให้อย่าให้อิบลิสเนี่ยมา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 สร้างสร้างความเสื่อมเสียให้กับเจ้าด้วยกับการที่มันมันมันทำให้เราเห็นสิ่งไม่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี คือในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ห้ามเนี่ยพระองค์ได้ห้ามการทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้อย่างเช่นอัลเลาะห์ตะอาลาได้วางบทบัญญัติให้กับเราในการในการจ่ายซะกาต นะว่าเวลาที่เรามีทรัพย์สินถึงจำนวนและครบรอบปีเนี่ยให้เราต้องจ่ายซะกาตเป็นบทบัญญัติที่พระองค์ได้วางมาชัยฏอนก็จะมามามาล่อลวงเราแล้วก็มาวาดภาพให้มันสวยหรูในการที่เจ้าจ่ายซะกาตไปในเงินเจ้าจะลดลงไป แล้วก็ทรัพย์สมบัติเจ้าจะน้อยลงเดี๋ยวมันจะเกิดแบบนั้นเกิดแบบนี้เก็บไว้เอาไว้ใช้เองดีกว่าเอาไว้ให้ลูกหลานดีกว่าอันนี้คือสิ่งที่สิ่งที่อิบลิสพยายามมาล่อลวงเราเพราะฉะนั้นลายัฟตินันนะกุมุชชัยฏอนอย่าให้ชัยฏอนเนี่ยมันมามันมาล่อลวงพวกเจ้า แล้วก็มันมาดึงเจ้าออกจากเส้นทางที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้วางมาแค่มาอัครจะอับวัยกุมมินันญันนะห์เหมือนดังที่ชัยฏอนมันได้ได้อะไรฮะได้ดึงดึงนบีอาดัมจากที่สูงลงมาสู่ที่ต่ำคืออย่าให้ชัยฏอนมาดึงเจ้าจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเพราะฉะนั้นการที่เรามีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ย เราอยู่เราอยู่บนพื้นที่สูงเราอยู่บนความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลาที่อัลเลาะห์ได้บอกว่าวะลิบาสุตตักวาซาลิกะค็อยร และลิบาสแห่งความยำเกรงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีกว่า พระองค์จึงบอกว่าอย่าให้เหมือนกับเหมือนกับที่ชัยฏอนมันพาอะไรฮะอัครจะอับวัยกุมมินันญันนะห์มันเอา พ่อแม่ของพวกเจ้านะอับวัยกุมก็คือคือพ่อแม่ของเราคนแรกก็คือนบีอาดัมกับพระนางฮาวะ เอาออกมาจากสวงสวรรค์ ยันซิอุอันฮุมาลิบาซะฮุมาลิยุริยะฮุมาซาอาติฮิมา มันมาดึงดึงอะไรฮะมันมามาถอดมาดึง ลิบาสก็คือเสื้อผ้าอาภรณ์อาภรณ์ของอาดัมและก็ฮาวะเนี่ย เพื่ออะไรฮะเพื่อให้มีการเปิดเอาเราะห์ออกมาให้ให้ได้มีให้มีการมีการเปิดเอาเราะห์ออกมาคือหลังจากที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้อยู่บนสวงสวรรค์แล้วก็มีเอาเราะห์ปกปิดอยู่พอเวลาที่เอาเราะห์แห่งความยำเกรงพี่น้องอัลเลาะห์ตะอาลาได้พูดถึงเอาเราะห์สองอย่าง คือหนึ่งเอาเราะห์เสื้อผ้าภายนอกแล้วก็สองเอาเราะห์ ตักวาความยำเกรงเวลาที่ความยำเกรงมันถูกถอดออกไปเนี่ย มันเลยทำให้เอาเราะห์ภายนอกเนี่ยมันถูกออกถูกถอดออกไปด้วยทั้งนบีอาดัมและฮาวะต้องไปหาอะไรนะไปหาใบไม้จากจากต้นไม้ในสวงสวรรค์เนี่ยมาปกปิดเอาเราะห์ของทั้งสองเพราะฉะนั้นอัลเลาะห์จึงบอกว่าอย่าให้ชัยฏอนเนี่ยมันมาถอดเอาเราะห์ของพวกเรามันมาถอดความยำเกรงที่เราความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาออกไปแล้วพอเวลาที่ตักวามันหายไปเนี่ยความยำเกรงภายนอกเอาเราะห์ภายนอกเนี่ยมันก็จะถูกถอดออกไปด้วย เพราะฉะนั้นการที่เราหายจากความยำเกรงภายในเนี่ย ภายนอกมันก็จะแสดงสิ่งที่มันสิ่งสิ่งที่มันแสดงถึงการไม่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลาไปด้วย อินนะฮูยะรอกุมฮุวะวะกอบีลูฮุมินไฮซุลาตะเรานะฮุม แท้จริงชัยฏอนเนี่ย นะมันได้เห็นพวกเจ้าทั้งชัยฏอนแล้วก็พรรคพวกของพวกมันก็คือบรรดาชัยฏอนที่เป็นจินทั้งอิบลิสแล้วก็บรรดาชัยฏอนที่เป็นจินเนี่ย มันเห็นพวกเรานะมันเห็นพวกเจ้า มินไฮซุลาตะเรานะฮุมโดยที่พวกเจ้าทั้งหลายนะไม่เห็นพวกมันหมายความว่าการทำงานของพวกชัยฏอนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันได้เปรียบเราก็คือมันเห็นเราแต่เราเนี่ยไม่เห็นมันแต่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกเราให้เรามีอีหม่านว่ามันมีจริง แสดงว่าอะไรฮะแสดงว่ามนุษย์เนี่ยการมีความเชื่อในเรื่องของชัยฏอนในมีมีความเชื่อในเรื่องของอิบลิสและก็มีความเชื่อในการที่มันเป็นศัตรูกับเราเนี่ยคือการศรัทธา คือการมีอีหม่านเพราะนั้นมันเห็นเราด้วยกับสายตา แต่เราเนี่ยเห็นมันรู้ว่ามันมีด้วยกับการศรัทธาด้วยกับการมีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกบอกบอกเราแต่พระองค์ได้บอกเราว่าอินนะฮูยะเรานะกุมฮุวะวะกอบีลูฮุมินไฮซุลาตะเรานะฮุมแท้จริงพวกมันเนี่ยมันได้เห็นพวกเจ้า ทั้งชัยทั้งอิบลิสและก็ทั้งสมุนของมันที่เป็นจินเนี่ยโดยที่พวกเจ้าทั้งหลายไม่เห็นพวกมัน อินนาญะอัลนัชชยาตีนเอาลียา ลิลลซีนะลายุมินูนแท้จริงเรานั้นได้ ได้อะไรฮะญะอัลนัชชยาตีนเราได้ทำให้บรรดาชัยฏอนทั้งหลายเนี่ย มันเป็นเป็นอะไรฮะเป็น เป็นที่พึ่ง เป็นแกนนำเป็นพรรคพวกกับใครฮะลิลลซีนะลายุมินูนเป็นพรรคพวกกับบรรดาผู้ที่ ไม่มีการศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีอีหม่าน เพราะฉะนั้นคนที่มีอีหม่านคนที่มีการศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาคนที่มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเขารู้ว่าชัยฏอนเป็นศัตรูของเรา อิบลิสเป็นศัตรูของเราแล้วมันก็พยายามในการที่จะล่อลวงเราในการที่ให้เราออกจากเส้นทางที่พระองค์ได้พระองค์ได้วางมา แต่เวลาที่เรามีการศรัทธาว่ามันมีจริง แล้วมันก็พยายามที่จะล่อลวงเรา แล้วท่านนบีก็สอนเราในเรื่องของการที่เราจะได้มีเกราะป้องกันจากอิบลิสจากชัยฏอนมารร้ายเนี่ยแล้วเราถ้าเราทำตามสิ่งนั้นเนี่ยเอาล้อของเราทั้งภายในที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าวะลิบาสุตตะกวาซาลิกะค็อยรอาภรณ์แห่งความยำเกรงเนี่ยมันดียิ่งกว่าเวลาที่เรามีอาภรณ์ภายในที่ดีงามอาภรณ์ภายนอกมันก็จะแสดงสิ่งที่ดีงามขึ้นมาวันนี้ก็คงฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ในครั้งหน้าวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.